เสี่ยวครับเบ็ดไป แน่นอนเลย
ร่วมพัฒนาและผู้ฝึกสอนมิสเตอร์ฟลาวิโอ โดสซานโตสเดหมายเลขสามสิบจูเนียร์อัลโบโนและหมายเลข
ชนะอย่างเดียว
สามสิบเก้า ณรงค์ชัยสองทีมดังๆด้วยค่ะ
ดูตาม ตำแหน่งผู้เล่นตัวผู้เล่นแล้วนะครับ ก็น่าจะใช้ระบบ สี่ สอง สี่ นะครับ พงศธรยิงไปแล้วครับสิทธิกรแม่แม่กระรับกระชอก พงศธรแล้วครับโยนไป ซามูเอลโมงที่โมงทีหนึ่งโอ้โหแม่ว่าเพิ่งเล่นไปได้ไม่กี่นาทีนี่เปลี่ยนตัว ออกมาลูกนี้ว่ายังไงภูมิเรศยิงทันที ต้องเบียดไว้นะครับโยนมาอีกทีหนึ่ง โมยทีสิริชัยรับไว้ได้
อีกแล้ว
เขาเขาเลยคือเขา เขาเขาเลยคือเขาว่าครับ เขาเป้าเขาคือเขาว่า พงศธรครับโยนเข้าไปโมงทีหนึ่ง โยนเข้าไปครับหน้าประตู โมงทีหนึ่งสิริชัยชกออกมาออกมาจังหวะเดียว เอาบอลลงพดุงศักดิ์ป้ายบอลมาซามูเอลเอาแล้วครับซามูเอลได้บอลด้านริมเส้นกราบขวาใส่ความเร็วแทงบอลไปวิ่งสอนไปอีลุปล่อยบอลทีหนึ่งยิงทันทีโอ้โหแม่โดนบล็อกไว้ครับพดุงศักดิ์โอ้โหแม่ เรียบร้อยเลย
ชดเชยเวลาการแข่งขันสองนาทีครับในครึ่งเวลาแรก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ร้อยเลย
ถึงทำประตูให้กับ
ลากไปยิงเสื้อแล้ว
เบอร์สิบพลาดแรงแค่มาก่อน
ต่ออีกนิดนึง นี่หมดเวลาในครึ่งเวลาแรก หมดแล้วปีกว่าแล้ว
เอาไปเลยเขาเพี้ยนไทยเนี่ย
เพี้ยนสามหาตัวเดียว เพี้ยนหาแท่นแท่นเบอร์สิบ ไทย โยนไปแล้วครับให้เอาโมงเช็ดที่หนึ่งแม่ดีครับสิริชัย
ซอยเขาอีหยังนี่เด็ด มีส่วนเดียวของนี้
ใจหน่อยใจหน่อยใจหน่อย
ซิปพลาดแรงแค่มาก่อน
เรียบร้อยเลย
ต้องเจอเวลากัน
ไม่ได้แล้วหัวหัวบอล นั่น เฮ้ยเร็วเร็วไปเลยไปไปไปเลยไปไปเลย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  ไปเลยไปเลยไปเลย รถ
จบเกมการแข่งขันครับผล
เอาละทำนี่ก็เอานะครับ
ฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะสุรินทร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์
ได้ครับ ชนะครับเกี่ยว
ยูไนเต็ดด้วยค่ะ
เกี่ยวครับ
แล้วครับสำหรับสุรินทร์ซิตี้วันนี้ พวกเขายังอยู่ในเส้นทาง
การแข่งขันนัดครั้งต่อไปไปที่ไหนคะพี่ต้นคะ
อีกห้านัดที่เหลือใช่ไหมครับวันที่สามสิบสิงหาคมจบเกมการแข่งขันครับ
ถูกต้องแล้วนะคะนี่ก็คือตารางการแข่งขันทั้งหมดนะคะในเลกที่สองนั่นเองค่ะอย่าลืมค่ะสามารถติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวหรือว่าอยากจะร่วมขบวนไปด้วยก็สามารถติดต่อได้ทางสโม
เอาละทำนี่ก็เอานะครับ
ฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะสุรินทร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์
ได้ครับ ชนะครับ
ยูไนเต็ดด้วยค่ะ
แล้วครับสำหรับสุรินทร์ซิตี้วันนี้ พวกเขายังอยู่ในเส้นทาง
การแข่งขันนัดครั้งต่อไปไปที่ไหนคะพี่ต้นคะ
อีกห้านัดที่เหลือใช่ไหมครับวันที่สามสิบสิงหาคม
ถูกต้องแล้วนะคะนี่ก็คือตารางการแข่งขันทั้งหมดนะคะในเลกที่สองนั่นเองค่ะอย่าลืมค่ะสามารถติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวหรือว่าอยากจะร่วมขบวนไปด้วยก็สามารถติดต่อได้ทางสโม